เพศชายจะเป็นเพศที่วิ่งเข้าหาเป้าหมาย จะใช้พลังพลังทางเพศนี่แหละ วิ่งเข้าไปหาเป้าหมายนะ เป็นเป็นธรรมชาติเลย ผู้ชายต้องอยู่ได้ด้วยเป้าหมาย ถ้าผู้ชายไม่มีเป้าหมายนี้ ผู้ชายคนนั้นซึมเศร้า เพราะนั้นผู้ชายก็จะมีเหมือนโกที่จะต้องไปคว้ามา แล้วแล้วโดยส่วนใหญ่การกระตุ้นที่จะทำให้มีเชื้อเพลิงพลังงานก็มาจากพลังทางเพศของเพศชายเลย กระตุ้นพอกระตุ้นเสร็จสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอภรรยากับของตัวเองเนี่ยทะเลาะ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 กันจนแค่เห็นหน้าเนี่ย energy ของผู้ชายตกฮวบเลย บางทีแบบตกแบบจมดินเลย เหมือนกับว่าไม่ไหวแล้วนะก็จะกลายเป็นแบบไม่มีพลังในการทำงานไม่มีพลังในการอะไร ในขณะเดียวกันเพศหญิงก็เหมือนกัน เพศหญิงก็ต้องใช้ energy เนี่ยในการใช้ชีวิตให้มีความสุข เพศหญิงเนี่ยหลักการของเพศหญิงเนี่ยเวลาได้ความสุขได้พลังงานบวกเนี่ยเพศหญิงจะดึงดูดสิ่งที่ต้องการ แต่ถ้าได้พลังงานลบเพศหญิงก็จะปล่อยสิ่งที่ไม่ต้องการออกไป ก็คือขี้บ่นหรืออะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นเวลาผู้หญิงไม่มีความสุขเนี่ยเขาจะปล่อยให้คนรอบข้างหมดเลย ก็จะมีปัญหามากแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือยังไงพอพลังงานเพศชายตกมากๆเนี่ยมือที่สามก็เข้ามาละมือที่สามก็อาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้ อาจจะเป็นคือเวลาผู้ชายพลังงานตกเนี่ยผู้ชายก็จะไปสรรหาไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดหาอะไรตื่นเต้นการพนันนะเกม การเที่ยวนะแล้วก็ผู้หญิง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งกระตุ้นสารเคมีในสมองให้มันตื่นตัวนะแต่การกระตุ้นที่ง่ายที่สุดทรงพลังที่สุด แล้วก็ไม่ทำร้ายร่างกายตัวเองที่สุดคือการไปคุยกับผู้หญิง ซึ่งส่วนใหญ่มือที่สามเนี่ยก็เป็นเป็นผู้หญิงธรรมดาเนี่ยที่เคยผิดหวังในความรัก แล้วก็พอเขามาเห็นผู้ชายที่ที่นิสัยดีนะมีครอบครัวนะเพียงแต่มีปัญหากับภรรยา คือเขาก็ยอม เพราะว่าอย่าลืมว่าคือเขาเองเนี่ยก็จะเคยมีปัญหาครอบครัวมาก่อน ส่วนใหญ่ไม่ใช่สาวโสดด้วยซ้ำส่วนใหญ่คนที่เคยมีปัญหา เคยถูกหักหลัง เคยถูกอะไรนะ แล้วก็เขาก็มาเหมือนกับว่ามาเพิ่มพลังงาน มาเพิ่มจุดบวกให้เพศชาย แล้วก็เพศชายก็จะกระปี้กระเป๋า แล้วก็พอผู้หญิงรู้คราวนี้ก็ทะเลาะกัน ทะเลาะกันก็ก็บ้านแตกนะ ทั้งสามฝั่งเนี่ยมันจะเหมือนหนังสามก๊กเลยนะ มือที่สาม แล้วก็สามี อ่าเพราะว่าตอนที่เข้ามาเข้ามาเพราะว่ามันทะเลาะกันนะครับ ตรงนี้ต้องทำความเข้าใจเวลาฟังฟังแบบเปิดใจนะ อย่าไปเที่ยวฟันธงว่าสันดานผู้ชายหรืออะไร ไอ้นั่นก็ส่วนหนึ่งมันเป็นธรรมชาติผู้ชายอยู่แล้ว แต่ให้ให้เข้าใจว่าในการแก้ปัญหาครอบครัวเนี่ยทุกคนมีปม เราจะหาผู้ชายที่มีไม่มีปมนี่น้อยมาก มีปมและตัวผู้หญิงเองก็มีปม เพราะฉะนั้นปมที่มาอยู่นานๆมันจะถูกกระตุ้นนะ โดยเฉพาะยุคโซเชียล ยุคทุนนิยมเนี่ย ใครที่มีครอบครัวโอกาสทะเลาะกันสร้างปมให้แก่กันง่ายมาก เพราะว่าสมัยดึกดำบรรพ์เนี่ยผู้หญิงไม่ต้องทำงานนะ ผู้หญิงอยู่แต่บ้าน ผู้ชาย ก็ล่าสัตว์กลับมาแล้วก็เวลาล่าสัตว์เนี่ยพลังทางเพศถูกใช้จนหมดกลับมาก็เหนื่อยก็แทบจะไม่มองคนอื่นอะไรแบบนี้แต่ยุคนี้ทำงานโซเชียลผู้หญิงสวยๆกระตุ้นทางเพศเหมือนกับว่าถ่ายรูปวับวับแวมแวมมันก็กระตุ้นพลังทางเพศผู้ชายพอพลังทางเพศกระตุ้นเสร็จผู้หญิงก็เหนื่อยทำงานผู้ชายกลับมาแล้วก็ไม่ได้รับการเติมเต็มก็จะเป็นเป็นวงจรอุบาทอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคีย์เรามาแยกปัญหาแต่ละจุดเลยในการที่ทำให้เกิดปัญหามือที่สามนะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งถ้าเราดูฝั่งของสามีนะสามีก็คือพลังงานตกพลังงานตกเพราะว่ามีปมระหว่างภรรยานะก็เลยต้องหาสิ่งกระตุ้นอ่าต้องการเพื่อทำให้ตัวเองกระชุ่มกระชวยแล้วก็และอีกอันหนึ่งก็คือว่าเวลาผู้ชายผู้หญิงทะเลาะกันเนี่ยอารมณ์ทางเพศมันหมดทั้งผู้หญิงก็หมดกับผู้ชายผู้ชายก็หมดกับผู้หญิงบางทีกับเมียตัวเองไม่มีอารมณ์แต่ว่าไปมีผู้หญิงอื่นเพราะว่าจริงๆคำว่าไม่มีอารมณ์เพราะว่าหนึ่งตัวภรรยาอาจจะรูปร่างไม่ดีหรืออะไรก็ตามแล้วก็สองคือปมมันเยอะเกินไปมันเชื่อมโยงนานเกินไปนะครับในกรณีของผู้ชายนะก็คือเป็นธรรมชาติที่ต้องการแรงกระตุ้นเพราะว่าบางทีผู้หญิงที่ที่มีอายุเยอะแล้วอะวัยทองอะไรก็จะไม่ค่อยไหวนะครับกรณีผู้หญิงเนี่ยก็คือโฟกัสลูก กรณีผู้ชายก็มีปมกับแม่อ่าโฟกัสลูกนะแล้วก็น้อยใจสามีก็เลยปฏิเสธแล้วก็ อ่าเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยล้าเหนื่อยล้าจากการทำงานนะเพราะว่าต้องทำงานเลี้ยงลูกต้องทำทุกอย่างเลยนะแล้วก็ มีปมกับพ่อ นะ แล้วก็ปมกับสามี อ่า นะนี่นี่คือสาเหตุของฝั่งฝ่ายหญิงนะ แล้วก็ บ่น นะระบาย นะที่ที่ฝั่งฝ่ายหญิงที่มีปัญหาแล้วก็นะอันนี้ก็ ก้าวร้าวนะบางทีก็ไปทำร้ายลูกโดยเฉพาะลูกชายเนี่ยจะชอบโดนพ่อทำร้ายนี่คือฝั่งของของนั้นส่วนฝั่งของมือที่สามเนี่ยคือเคยผิดหวังกับความรักเคยเคยเจอผู้ชายไม่ดีแล้วก็ขี้เกียจเลี้ยงผู้ชายนะอาจจะเคยถูกผู้ชายแบบทำงานเลี้ยงหาผู้ชายเลี้ยงแล้วก็ สุดท้ายผู้ชายก็ไม่มีผู้หญิงอื่นอะไรแบบนี้นะ ต้องการ คนปกป้องนะ ธรรมชาติของผู้หญิงเนี่ยเขาต้องการผู้ชายที่มีความสามารถกว่าเก่งกว่าหรืออะไรกว่ามาปกป้องนะเพราะนั้นผู้ชายที่มีภรรยาอยู่แล้วที่มีครอบครัวอบอุ่นเนี่ยแสดงว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยมีความรับผิดชอบสูงปกป้องสูง เพราะว่าผู้ชายธรรมดาเนี่ยมักจะติดยาบ้างละซึมเศร้าบ้างละหน่อมแนมบ้างละขี้เกียจบ้างละอะไรแบบนี้เพราะนั้นเขา ถ้าได้ผู้ชายห่วยๆมายอมยอมตกเป็นมือที่สามแบบ ยอมหลบๆซ่อนๆอะไรเพื่อได้ผู้ชายดีๆพูดจาดีๆพูดจาเพราะๆบางทีถ้าถ้าไปเสี่ยงกับผู้ชายที่ก้าวร้าวทำร้ายร่างกายยังไงก็ไม่คุ้มกับชีวิต นะ อ่านี่กรณีนะแล้วก็ ก็มีปมขาดพ่อนะ มีปมขาดพ่อ ถูกพ่อสูญเสียตั้งแต่วัยเด็กนะ ไม่เคยได้รับความรู้สึกของ การได้การพ่ออะไรแบบเนี้ยนะ อืม ก็ต้องเลี้ยงลูกนะ ก็คือไม่มีเงินต้องเลี้ยงลูก ต้องได้รับรู้สึกว่าให้ลูกได้มีพ่อเลี้ยงที่ดีหรืออะไรก็ตามมา มา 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 support ตรงนี้อะไรแบบเนี้ย อืม นี่ นี่คือ คือทั้งสามฝั่งนะ ฝั่งผู้ชายก็คือว่าการไม่ถูกเติมเต็มเรื่องทางเพศนะ พลังงานทางเพศเหลือนะ อ่า เติมเต็มเรื่องเซ็ก เติมเต็มเรื่องเซ็กนี่เป็นเรื่องใหญ่ของการที่ทำให้มือที่สามเข้ามาในชีวิตได้เลยนะครับ ของผู้ชายนะครับ ทวนอีกทีนึงนะ ก็คือบางทีไปทำร้ายลูกนะครับ บ่อยเลยนะครับ ทำร้ายลูกแล้วก็ ฝ่ายแม่ก็จะปกป้อง เพราะว่าปัญหาของมือที่สามที่ผมเจอมาทุกเคสนะ หลังจากมีลูกชายจะเยอะมาก หลังจากมีลูกสาวก็มีแนวโน้มนะ เพียงแต่น้อยกว่าการมีลูกชาย เพราะว่าเวลามีลูกชายเนี่ย ผู้หญิงจะใส่ใจลูกมากกว่านะ อืม เนี่ยใส่ใจลูก มาก ไป นะ อ่า นี่คือสาเหตุหนึ่งนะ พอผู้หญิงมีลูกชายใส่ใจลูกมากไป แต่ถ้าผู้หญิงมีลูกสาวเนี่ย พ่อ พ่อ พ่อจะใส่ใจลูกสาว พอผู้หญิงใส่ใจลูกชายมากไป แล้วก็ปกป้องลูกชายมากไป ผู้ชายก็ไม่ชอบ แล้วผู้ชายก็รู้สึกว่าถูกแย่งความรัก เวลาเรามอง เรามองให้เป็นแบบ เขาเรียกว่ามองเป็นระดับจิตใต้สำนึก มันมีเพศชายสองคน แล้วแย่งความรักจากผู้หญิงคนเดียว มันในระดับ unconscious ไม่ได้มองว่าพ่อลูกอะไรก็ตาม มองว่า เด็กคนนี้มาแย่งความรัก ซึ่งถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นมีปมที่ถูกน้องแย่งความรักไป หรือถูกพี่แย่งความรักไป ก็ ก็จะ จะมีผลกับเรื่องนี้มากอัตโนมัติเลย คือแค่แบบว่า แค่ แค่ ภรรยาให้นมลูกนี่ก็อยู่ไม่ได้แล้ว รู้สึกแบบ ไม่พอใจอะไรแบบนี้ ก็ขนาดผมเองนะ ผมเนี่ยมีน้องสาวที่ติดกันนะ น้องสาวติดกันหนึ่ง หนึ่งปีครึ่งเอง แล้วก็น้องสาวเนี่ยจะชอบกินกับข้าวเยอะมากเลยตอนเด็ก แล้วก็ผมก็ทะเลาะ พอทะเลาะเสร็จแม่ก็ตามใจน้อง แล้วก็เราก็ไม่พอใจว่า ต้องทำใจ ผิดก็ตามใจ เพราะฉะนั้นพอ พอผมมีภรรยาแล้วผมมีลูกสาวสองคนเนี่ย ก็ทะเลาะประจำกับ กับภรรยาโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวบางทีคือ ไม่พอใจที่ภรรยาตัก เอากับข้าวอร่อยๆให้ลูกไม่ให้เรา ตักข้าวให้ลูกก่อนอะไรเนี่ยตอนหลังพอเรารู้เรื่องนี้เราก็บอกภรรยาว่าเฮ้ยตักข้าวให้ผมก่อนอะไรเนี่ยภรรยาก็จะเสิร์ฟอะไรให้ผมก่อนแต่ถ้าวันไหนนะไปสนใจลูกก่อนอะไรนะคือผมออกลูกฟึดฟัดไม่พอใจเพราะว่ามันเป็นระดับจิตใต้สำนึกที่มันถูกบันทึกในวัยเด็กอะไรแบบเนี้ยเพียงแต่พอเราจับทันมันก็ไม่ขึ้นมา แต่ถ้าเราไม่ไม่จับให้ทันมันก็จะขึ้นมาแรงอะไรแบบเนี้ยอืมนะครับเพราะฉะนั้นคีย์คือให้เข้าใจว่าพอ แต่ละฝ่ายมันมีสาเหตุนะเหมือนกับว่าผู้ชายสมมุติว่าผู้ชายขาดเซ็กแล้วผู้หญิงมาเติมเรื่องเซ็กแล้วก็ในการให้เซ็กเขาไม่ได้ให้เปล่าๆเขาไม่ได้แลกแค่เรื่องเซ็กบางทีเขาแลกด้วยความอบอุ่นแลกด้วยการปกป้องแลกด้วยทรัพย์สินเงินทองอะไรนะเพราะนั้นเราจะต้องมานั่งรู้ว่าโดยส่วนใหญ่อะขาดเรื่องอะไรคือบางทีอย่าไปฟันธงว่าผู้หญิงหิวเงินหลายๆเคสของมือที่สามเขาไม่ได้หิวเงินแต่เขาต้องการความอบอุ่นซึ่งแต่ละเคสไม่เหมือนกันแล้วก็โดยส่วนใหญ่มือที่สามที่เข้ามาก็มักจะไปเติมสิ่งที่ภรรยาขาดเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้ก็คือว่ามันมีภรรยาบางบางคนอ่ะที่ที่แบบห้าวเกินไปหรือพูดไม่เก่งเกินไปหรืออะไรบางอย่างที่มันขาดแล้วบังเอิญผู้ชายนะต้องการแต่ภรรยาตัวเองไม่มีให้บางคุณสมบัติเขาก็ไปหา